ช่างตัดผมผู้โชคดี เมื่อครั้งศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอุบาสกคนหนึ่ง กับช่างตัดผมอีกคนหนึ่ง พากันลงเรือไปในมหาสมุทร ก่อนจะลงเรือไปนั้น ภรรยาช่างตัดผมได้ฝากฝังสามีกับอุบาสกว่า ถ้าสามีของข้ามีความทุกข์ร้อนอย่างไร ขอท่านได้โปรดเมตตาช่วยเหลือเขาด้วยเถิด ครั้นแล้วก็ออกเดินทางไป ครั้นไปได้เจ็ดวันเรือเกิดอับปางในทะเลกว้าง เขาทั้งสองได้เกาะกระดานแผ่นเดียวกัน ลอยคอไปถึงเกาะกลางทะเลแห่งหนึ่ง แล้วพากันขึ้นไปอยู่บนเกาะนั้น ตลอดเวลาที่อยู่บนเกาะ ช่างตัดผมได้ฆ่านกบนเกาะมาปิ้งกินเองบ้าง ให้อุบาสกบ้าง แต่อุบาสกไม่ยอมกิน ต่อมาอุบาสกฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเราควรยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ครั้นแล้วเขาก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ทำให้ร้อนถึงพญานาคผู้อยู่บนเกาะนั้น พญานาคจึงเนรมิตร่างให้เป็นสำเภาใหญ่ขึ้นลำหนึ่ง มีเทวดาถือท้ายขับมาร้องประกาศว่า ใครจะไปชมพูทวีปบ้างหรือเปล่า อุบาสกได้ฟังดังนั้นก็ให้ดีใจเป็นอย่างยิ่ง รีบตอบไปด้วยเสียงอันดัง แล้วชวนช่างตัดผมเดินลงจากเกาะตรงมายังเรือโดยไม่รอช้า แต่เทวดาผู้ถือท้ายเรืออนุญาตให้ลงได้เฉพาะอุบาสกคนเดียว อุบาสกจึงขอร้องเทวดาให้เพื่อนร่วมเดินทางของเขาได้ร่วมลงไปด้วย แต่เขาไม่ได้ทำบุญกุศลอะไรไว้นะท่าน เทวดาท้วง ตลอดชีวิตเขาที่ผ่านมามีแต่ทำบาปทั้งนั้น เราจะให้เขาไปด้วยไม่ได้หรอก อุบาสกฟังดังนั้นก็นิ่งตริตรองอยู่พักหนึ่ง ครั้นแล้วจึงเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแจ่มใสว่า เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น ข้าขอแบ่งส่วนกุศลที่ข้าทำมาให้เขาครึ่งหนึ่ง งั้นก็ได้ เทวดาตอบตกลง ให้ช่างตัดผมลงเรือไปด้วยกันทันที และเมื่อไปส่งถึงท่าเมืองพาราณสีแล้ว ก็บันดาลให้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีอยู่ในสำเภานั้น ให้ไปปรากฏอยู่บนเรือของคนทั้งสอง จากนั้นก็อันตรธานหายไปพร้อมกับ เรือสำเภา เป็นอันว่าช่างตัดผมโชคดี ถึงสองชั้น คือได้รอดชีวิตกลับมาบ้าน และยังได้เงินใช้อีกอย่างมากมาย ทั้งนี้เพราะ กุศลผลบุญของอุบาสกโดยแท้ ตั้งแต่นั้นมาเขากับภรรยาได้ร่วมใจกันสร้างกุศลบำเพ็ญทานเป็นการใหญ่ และไม่ทำบาป อีกเลยจนตลอดชีวิต คติจากเรื่องนี้ การมีเพื่อนเป็นคนดีนั้นแม้จะตกอยู่ใน อันตรายร้ายแรงก็จะได้รับความช่วยเหลือจากเขาเป็นอย่างดี